Mister Econ เศรษฐศาสตร์ภาษาคน เข้าใจง่าย ย่อยไว
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่จิน Mister Econ เศรษฐศาสตร์ภาษาคนอีกครั้งครับ แล้ววันนี้นะฮะเราจะมาดูในเรื่องของพวก Marginal นะครับ ต้องบอกตรงว่าพอเราเรียนไปเรื่อยเนี่ยนะครับในศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับเมื่อเรียนไปถึงตัวสูงสูงเอยหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับคำว่า Marginal หรือว่าส่วนเพิ่มเนี่ยนะครับเราเจอเยอะมากนะครับและจากประสบการณ์สอนของพี่ที่ผ่านมาเนี่ย Marginal เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่เข้าใจอย่างมากๆเลยนะครับแต่วันนี้พี่จะมีเทคนิคเคล็ดลับมาบอกนะครับว่าเราจะแปลความหมายพวก Marginal เนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้าน้องๆเข้าใจเทคนิคนี้นะครับแปล Marginal ได้ทุกอันบนโลกนี้เลยนะครับมาเริ่มเลยนะครับ ตัวแรกที่พี่ยกอย่างให้ดูเนี่ยนะครับมันคือเป็น Marginal utility นะครับ ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับย้ำอีกสักครั้งถ้าเราเคยฟังคลิปก่อนนี้ของพี่พี่จะพูดบ่อยมากนะครับว่าในทางเศรษฐศาสตร์เราจะแปลความหมายจากตัวล่างไปหาตัวบนเสมอนะครับแปลล่างขึ้นบนเสมอนะครับและกฎข้อที่สองก็คือตัวล่างจะเทียบหนึ่งหน่วยเสมอนะครับเทียบหนึ่งหน่วยเสมอนะครับอย่างเช่นข้อนี้อ่ะอันดับแรกก่อนพี่บอกก่อนว่าไอ้ตัว ที ยู เนี่ยนะครับมันมีความหมายมาจาก total utility นะครับหรือว่าอรรถประโยชน์โดยรวมนะครับก็คือเป็นเป็นความฟินทั้งหมดที่เราได้กินสินค้าหรือว่าบริโภคสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเช่นกินน้ำแก้วหนึ่งนะครับได้ความฟินมา ยี่สิบ หน่วยอันนี้แหละเรียกว่า utility นะครับมีหน่วยเป็น util นะครับดังนั้นเมื่อสักครู่นี้พี่กินน้ำไปหนึ่งแก้วพี่ได้ utility กลับมา ยี่สิบ util นะครับส่วนตัวล่างคือ Q นะครับหรือว่า quantity นะครับบอกก่อนพวก Q เนี่ยมันจะแปลความหมายเปลี่ยนแปลงตามบริบทของมันนะครับอย่างเช่น Q ในที่นี้เราพูดถึงการบริโภคนะครับเราก็จะพูดถึงว่า Q เนี่ยคือปริมาณที่เราบริโภคเข้าไปนะครับโอเคงั้นตัวบนเนี่ยคือ total utility นะครับหรือว่าอรรถประโยชน์โดยรวมนะครับอรรถประโยชน์รวมนี่แหละอรรถประโยชน์ นะครับรวมนะครับส่วนตัวล่าง Q นะครับก็คือปริมาณการบริโภคสินค้า ปริมาณ การ บริโภค สินค้า นะครับในทางเศรษฐศาสตร์แปลล่างขึ้นบนนะครับแปลไงก็คือเมื่อ นะครับ Q ก็คือปริมาณการบริโภคถูกไหมเมื่อบริโภคสินค้า เมื่อบริโภคสินค้า นะครับพี่สมมติให้อันนี้เป็นสินค้า X นะบริโภคสินค้า X เพิ่มขึ้น นะครับหนึ่งหน่วย นะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย จะทำให้ นะครับอ่ะไปเจียวแปดตัวแรกเรียบร้อยนะทำให้ตัวบนเนี่ยส่งผลต่อตัวบนนะครับจะทำให้ความพึงพอใจโดยรวมนะครับจะทำส่งผลอาจจะส่งผลให้นะครับ ความพึงพอใจนะครับหรือว่าอรรถประโยชน์นั่นแหละนะครับความ พึงพอใจนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับจุดจุดจุด หน่วย นะครับโดยถ้าหากเราได้ค่าเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายนะถ้าเราได้ออกมาเป็นบวกนะครับคือมันเปลี่ยนแปลงในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือเมื่อบริโภค X เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยความพอใจก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับแต่ถ้าค่าเครื่องหมายของ เอ็ม ยู เนี่ยอย่างเช่น เอ็ม ยู ออกมาเท่ากับลบสองนะครับการแปลความหมายของมันก็คือเมื่อบริโภคสินค้า X เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับจะทำให้ความพึงพอใจโดยรวมเนี่ยเปลี่ยนแปลงลดลงสองหน่วยนะครับ โอเคตรงนี้น่าเคลียร์เนาะนะครับสำหรับ marginal utility นะครับอ่ะตัวอย่างถัดไปนะครับตัวอย่างถัดไปใช้หลักการเดิมเลยก็คือแปลล่างขึ้นบนและตัวล่างเทียบหนึ่งหน่วยเสมอนะครับอ่ะตัวนี้ นะครับแปลล่างขึ้นบนนะครับก็คือเมื่อ นะครับอ่ะ L L ย่อมาจาก labor นะครับหรือว่าจำนวนแรงงานนะครับก็คือเป็น L เนี่ยนะครับ คือจำนวน แรงงานนะครับส่วน ที พี ย่อมาจาก total product นะครับหรือว่าปริมาณสินค้าทั้งหมดนั่นแหละนะครับ total product นะครับบางทีเราเขียนเขียนแทนด้วย Q ก็ได้นะครับ ที พี กับ Q คือตัวเดียวกันนะครับโอเคทีนี้แปลร่างขึ้นบนก็คือเมื่อแรงงานนะครับมีจำนวนเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยก็คือแรงงานเปลี่ยนแปลงหนึ่งหน่วยนะครับ ส่งผลให้ ส่งผลให้ตัวบนก็คือ total product หรือว่าปริมาณสินค้าถูกไหมครับส่งผลให้ ปริมาณสินค้า ปริมาณสินค้าที่ผลิตได้เนี่ย ที่ผลิตได้นะครับเปลี่ยนแปลง จุดจุดจุดหน่วยนะครับจุดจุดหน่วยอ่านะครับเช่นพี่บอกว่าค่า เอ็ม พี marginal product of labor ข้อนี้นะครับเท่ากับอ่าเท่ากับสามนะครับสมมุติเท่ากับสามก็คือเมื่อแรงงานอ่ะ เมื่อ แรงงานนะครับเปลี่ยนแปลงหนึ่งหน่วยตัวล่างเทียบหนึ่งหน่วยเสมอนะจ๊ะหนึ่งหน่วย นะครับส่งผลให้ ส่งผลให้ ตัวบนก็คือ ที พี total product นะครับส่งผลให้ปริมาณ สินค้านะครับที่ผลิตได้ที่ผลิตได้นะครับ เปลี่ยนแปลง สามหน่วย นะครับก็คืออุ้ยจ้างคนเพิ่มหนึ่งคนคนคนนั้นสามารถผลิตสินค้าเพิ่มได้สามหน่วยนะครับอันนี้คือความหมายของ marginal product of labor นะครับ อ่ะตัวที่สามนะครับ marginal product of capital นะครับตัว K นะครับมันมาจาก capital นะครับหรือว่าปริมาณปัจจัยทุนนะครับปัจจัยทุนเช่นไรเช่นเครื่องจักรนะครับเช่นเงินทุนต่างๆนานานะครับส่วนตัวบน ที พี นะครับมาจาก total product นะครับหรือว่า Q นั่นเอง นะครับ อ่ะ ไอ้พวก marginal product เนี่ยนะครับมันอยู่ในบทของการผลิตนะครับดังนั้นเราจะดูในแง่ของการผลิตเป็นหลักนะครับก็คือเมื่อ นะครับเมื่อข้างล่างก็คือ capital เมื่อปัจจัยทุนนะครับเมื่อปัจจัยทุน ปัจจัยทุนนะครับเปลี่ยนแปลงหนึ่งหน่วยนะครับหนึ่งหน่วย นะครับ จะทำให้ นะครับปริมาณ สินค้าที่ผลิตได้นะครับปริมาณสินค้า ที่ผลิตได้นะครับ เปลี่ยนแปลงจุดจุดจุด หน่วยนะครับอันนี้คือความหมายของมันนะครับอย่างเช่นถ้าพี่บอกว่าข้อนี้ marginal product of capital เท่ากับลบสองนะครับเท่ากับลบสองก็คือเมื่อ ปัจจัยทุนนะครับเมื่อปัจจัย ทุนนะครับเปลี่ยนแปลงหนึ่งหน่วย นะครับจะทำให้ ทำให้ปริมาณสินค้า ปริมาณสินค้าที่ผลิตได้นะครับที่ผลิตได้ที่ผลิตได้นะครับ เปลี่ยนแปลง ลบสองหน่วยนะครับก็คือโหเพิ่มทุนมาแล้วนะครับแต่ว่าปริมาณสินค้าดันผลิตได้น้อยลงนะครับอย่าเพิ่มถ้าอย่างนี้อย่าเพิ่มนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายแปลให้เร็วขึ้นนะครับ marginal cost นะครับตัวล่างคือ Q Q คืออะไร Q คือปริมาณสินค้าที่ผลิตได้นะครับส่วน ที ซี ย่อมาจาก total cost หรือว่า ต้นทุนรวมนะครับ total cost นะครับอันนี้ก็แปลล่างขึ้นบนเหมือนเดิมนะครับแต่เพื่อความไวขึ้นพี่ให้ยากขึ้นเลยเช่น เอ็ม ซี เท่ากับ สามนะครับการแปลความหมายก็คือเมื่อ นะครับเมื่อ ผลิตสินค้า เมื่อผลิตสินค้านะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งหน่วย นะครับจะส่งผลให้ ส่งผลให้ ต้นทุนรวมนะครับต้นทุนรวม เปลี่ยนแปลงนะครับสาม หน่วยนะครับอันนี้ก็คือความหมายของ marginal cost นะครับ โอเคทีนี้เราเห็นพวก marginal มาหมดแล้วนะครับสี่ตัวเมื่อกี้นะครับเป็นตัวอย่างที่พี่ยกขึ้นมาให้แล้วก็มักจะงงและสับสนกันนะครับดังนั้น marginal หลักการแปลมันเหมือนกันขอแค่เราให้เราดูสูตรให้ออกนะครับดูสูตรออกปุ๊บแปลความหมายได้เลยนะครับความหมายมีแค่นี้เสร็จจบปิ๊งง่ายนิดเดียวนะครับดังนั้นเศรษฐศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ Mister Econ เศรษฐศาสตร์ภาษาคนสวัสดีครับ